จงรักภักดี และในสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ
วันที่ 25 ธันวาคม 2567 นายมูฮัมหมัดนัสรี เงาะ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี เข้าร่วมโครงการเฉลิมพระเกียรติ รวมใจภักดิ์ ถวายความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางพาตีเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารจากสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี จำนวน 73 ตัน ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี พนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดปัตตานี นายอำเภอ ผู้แทน หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าร่วมในพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 จังหวัดปัตตานี ตำบลลูสมิแล อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี